ฟอร์ดพร้อมให้ทุกสายตาได้พิสูจน์ ดีกรีความเร้าใจแห่งวงการมอเตอร์สปอร์ต กับการเปิดตัว Ford Thailand Racing Truck ลงสนามแข่ง Thailand Super Pickup พร้อมสนับสนุน Ford Mustang จี ที บนสนาม Trans Asia วี แปด ภายใต้การแข่งขันครั้งยิ่งใหญ่ สองพันยี่สิบ Motorsport in Thailand พร้อมส่ง Ford Ranger Raptor และ Ford Mustang ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความปลอดภัยในสนาม
The True Ford Performance D N A.
มาสัมผัสความแรงและเร้าใจกับ Ford ในเวทีมอเตอร์สปอร์ตด้วยสายตาคุณเอง